เรื่องต่อไปนี้ไม่เกี่ยวกับประเทศไทย แต่เป็นเรื่องการกลืนวัฒนธรรมของจีน ที่เป็นอุทาหรณ์ได้เป็นอย่างดีสำหรับสถานการณ์ประเทศไทยในขณะนี้ คือการกลืนกินทางวัฒนธรรมหรือซอฟต์พาวเวอร์ ชื่อเรื่องจีนาภิวัตน์การกลืนกินทางวัฒนธรรมผ่านซอฟต์พาวเวอร์ของจีนในยุคโบราณ โดยคุณจิรวุฒิบุญรัศมี ดังนี้ค่ะ ประเทศจีนเป็นประเทศที่มีวัฒนธรรมเก่าแก่และต่อเนื่องยาวนานที่สุดในโลก มีความเก่าแก่และต่อเนื่องยาวนานถึง ห้าพัน ปี แต่จะอย่างไรก็ตาม อารยธรรมหลักของแผ่นดินจีนนั้นถูกเรียกว่า วัฒนธรรมฮั่น และชาติพันธุ์หลักของประเทศจีนในปัจจุบันคือชนชาติฮั่นนั่นเอง ชื่อฮั่นในที่นี้มาจากชื่อราชวงศ์ฮั่น ช่วงปี สองร้อยหก ถึง สองร้อยยี่สิบ ก่อนคริสตกาล ซึ่งก่อตั้งภายหลังการล่มสลายของราชวงศ์ฉิน และกลายขึ้นมาเป็นยุคทองยุคแรกของชนชาติ คำชาวฮั่นจึงถูกใช้เรียกคนของจักรวรรดิฮั่นมานับแต่นั้น จวบจนปัจจุบัน แต่จะอย่างไรก็ตาม นับตั้งแต่ก่อนราชวงศ์ฮั่น ชาวจีนที่เคยอาศัยในดินแดนภาคกลางหรือจงหยวนนั้น หากไม่เผชิญหน้ากับภัยคุกคามจากสงครามภายใน ก็จะพบกับการปล้นสะดม โดยชนเผ่าเร่ร่อนทางตอนเหนือ ซึ่งในเอกสารประวัติศาสตร์จีนโบราณ บันทึกนามของชนเผ่าเหล่านั้นไว้ว่า ชาวหู ชาวหู ชนเผ่าเร่ร่อนเหล่านั้น ในภายหลังได้รวมตัวกันเป็นสหพันธ์ และตั้งชื่อเรียกตนเองว่าซุงหนู ทำให้เอกสารของจีนในเวลาต่อมา เรียกชนเผ่าเร่ร่อนทางตอนเหนือว่าซุงหนูตามนั่นเอง ความสัมพันธ์ของจักรวรรดิฮั่นและสหพันธ์ซุงหนู เป็นไปในลักษณะที่มีความขัดแย้งกันมาตลอด แต่ถึงกระนั้น ความขัดแย้งถูกจำกัดไว้ตามแนวกำแพงเมืองจีน จนกระทั่งหลังยุคสามก๊ก ตระกูลซือมาหรือสุมา สามารถรวบรวมแผ่นดินจีนได้สำเร็จ และก่อตั้งราชวงศ์จิ้น คริสตศักราช สองร้อยหกสิบหก ถึง สามร้อยสิบหก แต่ด้วยความไร้เสถียรภาพในการปกครอง ทำให้เหล่าเชื้อพระวงศ์แย่งชิงอำนาจกันเอง กลุ่มขั้วอำนาจต่างฝ่ายต่างว่าจ้างให้ชนเผ่าซุงหนูนอกด่าน ซึ่งในเวลานั้นแต่ออกเป็นห้าชนเผ่าไปแล้ว เข้ามาทำสงครามแย่งชิงอำนาจในแผ่นดินจงหยวน แต่ชนเผ่านอกด่านเหล่านั้น กลับหันดาบเข้าหานายจ้าง และยึดอำนาจปกครองแผ่นดินจีนทางตอนเหนือแทน นี่คือยุคสมัยที่เรียกว่า ห้าชนเผ่า สิบหก อาณาจักรของจีน ช่วงคริสตศักราช สามร้อยสี่ ถึง สี่ร้อยสาม สิบเก้า ช่วงเวลานี้เอง แผ่นดินจีนตอนใต้ ถูกปกครองโดยชนชาติฮั่น ในขณะที่แผ่นดินทางตอนเหนือนั้น ถูกปกครองโดยชนเผ่าทั้งห้า อันได้แก่ซุงหนู เซียนเป่ย เจีย เชียง และตี้ ในขณะที่ชนชาติฮั่นที่หนีไม่ทัน ได้แต่ตกลงไปอยู่ในสถานะผู้ถูกปกครอง ถึงชนเผ่าทั้งห้า จะสามารถยึดครองดินแดนมาได้ด้วยดาบและม้า แต่จะปกครองชาวฮั่นที่มีระดับอารยธรรมที่สูงกว่าได้อย่างไร ถึงจะมีกองทัพที่เก่งกาจเกรียงไกร แต่ในด้านอารยธรรมแล้ว กลุ่มชนเผ่าซุงหนู สุดท้ายแล้วก็เป็นเพียงชนเผ่าเร่ร่อน ที่เพียงรู้จักการล่าสัตว์ และหัตถกรรมเล็กน้อยในครัวเรือน พวกเขาจะเข้าใจชาวฮั่น และปกครองชาวฮั่นที่รุ่มรวยกว่าด้วยอารยธรรม มีความรู้ความสามารถในเชิงกสิกรรม และอุตสาหกรรมยุคโบราณได้อย่างไร ทางออกเพียงหนึ่งเดียวของผู้ปกครองชนเผ่าทั้งห้าคือ การใช้บริการเหล่าขุนนางชาวฮั่น ซึ่งถือได้ว่าเป็นผู้มีอิทธิพลท้องถิ่นในการปกครองแผ่นดินนั่นเอง และการช่วยปกครองโดยชาวฮั่นนี่เอง ที่ทำให้เกิดการถ่ายทอดวัฒนธรรมจากชาวฮั่นสู่ชนเผ่านอกด่านเหล่านี้โดยปริยาย บรรดาลูกหลานของชนชั้นปกครองและขุนพลของชาวเผ่าทั้งหลาย ล้วนแต่ร่ำเรียนตัวหนังสือฮั่น วัฒนธรรมฮั่น และวิธีคิดแบบฮั่น เพื่อให้ลูกหลานเข้าใจในศิลปะวิทยาการต่างๆของชาวฮั่น และทำการปกครองชาวฮั่นต่อไปได้อย่างราบรื่น เรื่องราวดูเหมือนว่าจะเป็นเช่นนั้น แต่ในความเป็นจริงนั้นพวกเขาต่างหากที่กำลังค่อยๆถูกกลืนกินทางความคิดไปโดยที่พวกเขาเองก็ไม่เคยรู้ตัว จุดเปลี่ยนแปลงที่เปลี่ยนชาวเผ่าให้กลายเป็นชาวฮั่นอย่างเป็นรูปธรรม เกิดขึ้นในรัชสมัยของจักรพรรดิเชี่ยวเหวิน คริสตศักราช สี่ร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า โดยในเวลานั้น จักรวรรดิเว่ยของพระองค์ ปกครองครอบคลุมแผ่นดินจีนตอนเหนือไว้ทั้งหมดแล้ว แต่ในการกรีธาทัพลงใต้ พระองค์กลับเกรงว่าการปกครองของพระองค์จะไม่ราบรื่น หากพระองค์ยังคงความเป็นคนเถื่อน ในสายตาชาวฮั่นอยู่ พระองค์จึงทรงเริ่มการเปลี่ยนแปลงราชวงศ์ และเหล่าขุนพลขุนนางที่มาจากชนเผ่าทั้งหลาย ให้เปลี่ยนนามสกุลตัวเองให้เป็นอย่างฮั่น แม้ราชสกุลทัวปาของพระองค์ ยังถูกเปลี่ยนเป็นหยวนอย่างชาวฮั่น นอกจากนี้ การแต่งงานระหว่างชาวเผ่ากับชาวฮั่น ยังได้รับการยุยงส่งเสริมในรัชสมัยของพระองค์ เพื่อให้ชาวฮั่นทั้งปวงเห็นว่า ผู้ปกครองของพวกเขาก็มีเชื้อสายฮั่นไหลเวียนอยู่ในกายด้วยเช่นกัน และข้อความที่บันทึกถึงชนเผ่าซุงหนู และสาแหรกของชนเผ่าซุงหนูทั้งหมดในหน้าประวัติศาสตร์จีน ก็จบลงด้วยการถูกกลืนกินทางวัฒนธรรมอย่างเงียบๆและสันตินี่เอง กาลเวลาที่หมุนเวียนวนสุดท้าย ราชวงศ์ถัง คือราชวงศ์ที่สามารถยุติการแบ่งแยกแผ่นดินจีน นับตั้งแต่ราชวงศ์จิ้นลงได้สำเร็จ และพัฒนาจักรวรรดิจนกลายเป็นยุครุ่งเรืองของจีนสมัยที่สอง ถัดจากราชวงศ์ฮั่น พงศาวดารราชวงศ์ถังบันทึกว่า บรรพบุรุษของราชสกุล สืบเชื้อสายมาจากหลานชายของหลี่เกา กษัตริย์แห่งราชวงศ์เหลียงตะวันตก ซึ่งล่มสลายไปอาศัยในแคว้นเว่ยเหนือ และต่อมาลูกหลานของหลี่เกา ก็เปลี่ยนนามสกุลเป็นแบบต้าเย่วตามแบบเซียนเป่ย ในรุ่นปู่ของหลี่หยวน ถังเกาจงปฐมจักรพรรดิแห่งราชวงศ์ถัง อย่างไรก็ตาม นักประวัติศาสตร์ยุคหลังเชื่อว่า เป็นการแอบอ้างเสียมากกว่า เพื่อให้ราชวงศ์ถังได้รับการยอมรับในฐานะผู้ปกครอง พอฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย ท่านลองคิดภาพการที่รัฐบาลไทยยินยอม ยินยอมนะคะ ให้มุสลิมห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้ทำอะไรได้ทุกอย่างตามใจ เพราะคิดว่าตัวเองจะได้ปกครองเขาได้ง่ายๆ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลย เป็นการให้เขาเนี่ยค่อยๆกลืนกินชาติพันธุ์ไทยของตนเองเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ จากสามจังหวัดเป็นสี่จังหวัด จากสี่จังหวัดเป็นห้าจังหวัด ท่านใดที่มีอำนาจที่ฟังอยู่ ขอให้ช่วยย้อนคิดอีกนิดนึงนะคะ สิ่งที่กำลังทำตอนนี้กำลังจะเปิดทางให้เขากลืนกินวัฒนธรรมของไทยหรือไม่ ปรากฏการณ์ดังกล่าว นักสังคมวิทยายุคหลังเรียกว่า กระบวนการทำให้เป็นจีน Sinicization Sinification Sinification หรือ Sinonization ซึ่งเป็นกระบวนการหลอมกลืนทางสังคม ที่เกิดขึ้นตลอดหน้าประวัติศาสตร์ของจีน แม้ในหมู่ผู้รุกรานยุคหลัง อาทิราชวงศ์หยวนของมองโก หรือราชวงศ์ชิงของแมนจู จะพยายามสร้างกฎระเบียบบางอย่าง เพื่อรักษาอัตลักษณ์ตัวตนของชนเผ่าตนเองเอาไว้มิให้ชนเผ่าของตนเองถูกกลืนหายไปอย่างที่ชนเผ่าซุงหนูเคยถูกกระทำ แต่ถึงกระนั้น ทั้งเชื้อพระวงศ์และขุนนาง ทั้งชาวมองโกและแมนจู ต่างก็จำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ภาษาอักษรศาสตร์ และศิลปะวิทยาการของชาวฮั่น เพื่อประโยชน์ในการปกครอง และการยอมรับของปวงชน และนี่เป็นที่มาของคำกล่าวของขงจื้อที่ว่า เมื่อชาวต่างแดนเข้าสู่แผ่นดินจงหยวน จะกลายเป็นชาวจงหยวนนั่นเอง แต่ถึงแม้ว่า นักสังคมศาสตร์ยุคหลังจะมองว่าจีนาภิวัตน์นั้นเป็นแนวทางของชาตินิยมอย่างหนึ่ง แต่หากพิจารณากันให้ดี การรุกรานเข้ามาของต่างชาติเป็นเหตุที่เหนือความคาดคิด ซึ่งบรรพบุรุษจีนในแต่ละยุคล้วนแต่พยายามต่อต้านผู้รุกรานอย่างสุดความสามารถแล้ว แต่แพ้พ่ายไปนั่นเอง แต่ถึงกระนั้น วัฒนธรรมจัดได้ว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งของชาติ และนี่คือตัวอย่างของอำนาจทางวัฒนธรรมที่มีพลังอำนาจถึงขั้นสามารถกลืนกินชนชาติผู้รุกรานให้กลายเป็นพวกเดียวกันได้นั่นเอง อย่าคิดนะว่ามุสลิม ห้าเปอร์เซ็นต์ จะกลืน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เพราะตอนนี้กินจนมิดตัวละ การยึดประเทศนั้นมีหลายรูปแบบ ปัจจุบันประเทศมหาอำนาจจะยึดดินแดนโดยผ่านทางระบบการศึกษา ซึ่งสามารถครอบคลุมไปทุกองคาพยพของประเทศ รวมถึงวัฒนธรรมต่างๆ การที่ประเทศไทยยอมให้นำเอาวัฒนธรรมการปฏิบัติกิจทางศาสนาอิสลาม มาเป็นวาระแห่งชาติเช่น หนึ่ง พระราชบัญญัติฮัจญ์ พระราชบัญญัติฮัจญ์ที่กำหนดข้าราชการไทยทุกกระทรวงเดินทางไปอำนวยความสะดวก เยี่ยงไปทำงานรับใช้แผ่นดิน สอง พระราชบัญญัติทุนหมุนเวียนฮัจญ์ที่นำเงินภาษีไปให้ผู้ประกอบการมุสลิมประกอบธุรกิจส่วนตัว สาม พระราชบัญญัติธนาคารอิสลามที่นำเงินภาษีไปใช้เพื่อหลักศาสนาอิสลามเป็นการเฉพาะ สี่ พระราชบัญญัติบริหารองค์กรศาสนาอิสลามที่มีการจัดแบ่งสายงานการบังคับบัญชาและปกครองเยี่ยงรัฐอิสระอีกรัฐซ้อนอยู่ในการปกครองของมหาดไทย ห้า การที่รัฐบาลจัดงานเลี้ยงหลังออกจากศีลอดที่ทำเนียบรัฐบาลเยี่ยงงานเลี้ยงประเทศ โดยมีอิสลามเป็นหลักในประเทศไทยทั้งที่ประเทศนี้มีชาวพุทธถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หก การที่รัฐบาลให้ใช้เงินกองทุนรัฐบาลตามหลักศาสนาอิสลามที่ห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้ เจ็ด การที่รัฐบาลให้มัสยิดนำเงินภาษีคนไทยทั้งชาติไปปล่อยกู้ตามหลักศาสนาอิสลามในมัสยิด แปด การที่รัฐบาลให้นำเงินภาษีแผ่นดินไปปล่อยกู้ให้ผู้ประกอบการมุสลิมโดยไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันผ่านธนาคารอิสลามที่เป็นเงินภาษีแผ่นดินทั้งหมด เก้า การที่รัฐบาลอนุญาตให้มีการเรียนการสอนอิสลามศึกษาและภาษาตามแหล่งกำเนิดศาสนาอิสลามอย่างเป็นทางการในโรงเรียนรัฐบาลทั่วประเทศ สิบ การที่รัฐบาลให้โควต้าพิเศษเรียนฟรีสำหรับมุสลิมชายแดนภาคใต้ สิบเอ็ด การที่รัฐบาลอนุญาตและส่งเสริมให้จัดการเรียนการสอนตามศาสนาอิสลามทั้งในโรงเรียนเอกชนและโรงเรียนรัฐบาล โดยได้รับการสนับสนุนจากเงินภาษี ร้อยเปอร์เซ็นต์ สิบสอง การที่รัฐบาลนำเงินภาษีแผ่นดินไปสร้างมัสยิดคราวละหลายร้อยล้านบาทแทบทุกปี สิบสาม การที่รัฐบาลต้องสร้างห้องละหมาดทุกหน่วยงานในประเทศ และมีอภิสิทธิ์อื่นๆอีกมากมายเหล่านี้
และการอนุญาตให้แต่งกายตามหลักศาสนาอิสลามได้ในหน่วยงานราชการทุกหน่วยงาน
ท่านยังคิดว่าประเทศไทย ยังเป็นของชาวพุทธอยู่อีกหรือ เราถูกอิสลามกลืนกินจนมิดตัวแล้ว ลองเปรียบเทียบกับการกลืนวัฒนธรรมในประเทศจีนแตกต่างกันนะคะ ซุงหนูไม่มีอารยธรรมเป็นของตนเอง จึงต้องอาศัยชาวฮั่นมาถ่ายทอดความรู้ให้ แต่ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีอารยธรรมเป็นของตนเองมาช้านาน มีภาษาพูดและภาษาเขียนเป็นของตนเอง มีความเจริญทางวัฒนธรรมสูงสุดในย่านนี้ แต่การพยายามจะกลืนกินวัฒนธรรมไทยนั้นเพราะอำนาจทางการเมือง ที่มีคนไทยขายชาติ ขายจิตวิญญาณบรรพบุรุษที่สร้างบ้านแปลงเมืองเอาไว้ให้พวกเรา เราเลยต้องตกอยู่ในสภาพที่ต่างชาติลากไปลากมาเยี่ยงนี้ ในขณะที่ตะวันตกเผยแผ่อำนาจเข้ามาในประเทศไทย โดยให้ทุนการศึกษาแก่เด็กนักเรียนเก่งๆ แล้วนำไปล้างสมองในประเทศของเขา ถ่ายทอดวิทยาการทั้งหลายให้ เมื่อคนเหล่านั้นกลับสู่บ้านเมืองของตนเอง ก็จะทำการเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองตนให้เป็นเยี่ยงประเทศตะวันตกที่ตนไปร่ำเรียนมา นี่คืออีกรูปแบบของการยึดประเทศและการกลืนวัฒนธรรมตะวันตก ส่วนอิสลามนั้นใช้วิธีเข้าไปตีสนิทนักเรียนนอกเหล่านั้น แล้วหาทางนำแนวคิดศาสนาอิสลามสอดเข้าไปในนโยบายของรัฐ จนท้ายที่สุดชาวไทยพุทธดั้งเดิม แทบไม่เหลือพื้นที่ของตนเองเลย ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์แก่ทุกๆท่าน ทุกๆหน่วยงาน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนามาโดยตลอดสวัสดีค่ะ